ข้อคิดบำรุงใจ เป็นตอนพิเศษที่ The BookTeller คัดข้อคิดดีๆที่ได้รับ และประโยคโดนใจต่างๆ จากหนังสือที่อ่านจบ เอามาอ่านให้ฟังสบายๆ ย่อยง่าย กลับมาฟังได้ทุกเวลา สำหรับตอนนี้เป็นข้อคิดบำรุงใจ ที่จะทำให้คุณเห็นคุณค่าของเวลาที่คุณมี จากหนังสือ The Last Lecture โดย Randy Pausch The Last Lecture คือบทเรียนสุดท้ายของ Randy Pausch ศาสตราจารย์ที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งระยะสุดท้าย แต่เลือกใช้เวลาที่เหลืออยู่ ส่งต่อแรงบันดาลใจให้คนที่ยังมีโอกาสใช้เวลาในชีวิต หนังสือเล่มนี้ไม่ใช่เรื่องราวของความตาย แต่คือความหวังดีที่ให้เราหันมาใช้ชีวิตที่มีค่าอย่างมีความหมาย ต่อไปนี้คือข้อคิดจากหนังสือเล่มนี้ เราไม่อาจเปลี่ยนแปลงโชคชะตาที่เราได้รับ เหมือนกับการเล่นเกมไพ่ ที่เมื่อไพ่ถูกแจกมาอยู่ในมือของเราแล้ว เราไม่สามารถขอเปลี่ยนไพ่ในมือได้ สิ่งที่เราทำได้ก็คือ ต้องเล่นไพ่ในมือของเราต่อไปให้ดีที่สุด เท่าที่เราจะทำได้ อุปสรรคปัญหาที่เราเจอมีเหตุผลที่มันเกิดขึ้น มันไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อขวางกั้นเราออกไปจากสิ่งที่เราต้องการ แต่เกิดขึ้นเพื่อให้เราแสดงให้เห็นว่าเราต้องการสิ่งนั้นมากแค่ไหน คุณค่าของชีวิตมนุษย์ไม่ใช่แค่เรื่องของการทำความฝันให้เป็นจริง แต่คือเรื่องของการที่จะใช้ชีวิตให้มีคุณค่าได้อย่างไร ประสบการณ์คือสิ่งที่เราจะได้รับเสมอ เมื่อเราไม่ได้ในสิ่งที่ต้องการ เมื่อชีวิตของเรามีปัญหา อย่าทำเป็นมองไม่เห็นมัน จงพูดถึงมัน จงยอมรับมัน จงลงมือแก้ไขมัน ก่อนที่จะสายเกินไป คนเราไม่สามารถเอาชนะยมทูตด้วยการมีชีวิตที่ยืนยาว แต่สามารถเอาชนะได้ด้วยการใช้ชีวิตให้เป็นคนที่ดี เวลาเป็นสิ่งเดียวที่เรามี และสักวันหนึ่ง เราอาจจะพบว่ามันเหลือน้อยกว่าที่คาดคิด คำถามที่เราต้องถามตัวเองเสมอก็คือ เรากำลังใช้เวลาของเราไปกับสิ่งที่ใช่สำหรับเราอยู่หรือไม่ วิธีที่ดีที่สุดในการสอนใครสักคน คือทำให้พวกเขารู้สึกว่ากำลังเรียนรู้อะไรบางอย่างไปพร้อมกัน หลายคนใช้ชีวิตไปกับการบ่นเรื่องปัญหา แต่ถ้าเราเอาพลังงานเพียงหนึ่งในสิบของการบ่นมาใช้แก้ปัญหาแทน เราจะต้องแปลกใจกับผลลัพธ์ที่ได้ การแสดงความขอบคุณเป็นสิ่งที่เรียบง่ายที่สุด แต่ทรงพลังที่สุดที่มนุษย์สามารถทำให้กันได้ ถ้าเราดำเนินชีวิตในทางที่ถูกต้อง สักวันหนึ่ง ความฝันของเราจะมาหาเราเอง ไม่ว่าอะไรจะแย่แค่ไหน เราสามารถทำให้มันแย่ลงไปอีกได้เสมอ ถ้าไม่ระมัดระวัง ขอโทษเมื่อเราทำผิด และให้ความสำคัญกับความรู้สึกของคนอื่น มากกว่าอัตตาในตัวเอง การขอโทษโดยไม่เต็มใจ แย่กว่าการไม่ขอโทษเสียอีก คำขอโทษที่ดีควรจริงใจ และควรเป็นการขอโทษที่ให้ความสำคัญถึงความรู้สึกของคนที่เราจะขอโทษ ไม่ใช่เอาตัวเราเป็นสำคัญ เราสามารถเปลี่ยนแผนที่เรามีได้เสมอ แต่อันดับแรก เราต้องมีแผนก่อน จงเก่งในบางสิ่ง เพราะมันจะทำให้ตัวเรามีค่า ถ้าไม่เชื่อเรื่องกรรม ลองขอความช่วยเหลือ โดยที่ไม่เคยเป็นคนดีมาก่อน ของขวัญที่ดีที่สุดที่เราจะมอบให้ใครสักคนได้ คือการทำให้เขาคนนั้นรู้จักย้อนมองชีวิตของตัวเอง ถ้าต้องการบางสิ่งมากพอ อย่ายอมแพ้ และตอบรับความช่วยเหลือที่ดี เมื่อมีคนหยิบยื่นให้ เมื่อมีคนให้คำติชมในสิ่งที่เราทำ จงเห็นค่าคำติชมนั้น และนำไปปรับใช้ เราไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่ฉลาดที่สุดในห้อง แต่เราควรเป็นคนที่ขยันที่สุด วิธีที่ดีที่สุดในการได้รับความไว้วางใจจากใครสักคน คือการแสดงให้พวกเขาเห็นว่า เราไว้ใจเขาก่อน เมื่อคนที่รักเราไม่คอยตักเตือนเราแล้ว ไม่สนใจเราแล้ว เมื่อเราทำสิ่งที่ผิด นั่นแปลว่า เขาหมดหวังในตัวเราแล้ว ชีวิตของคนเราไม่ได้ถูกนิยามด้วยสิ่งที่เราครอบครอง แต่ด้วยความทรงจำที่เราทิ้งเอาไว้ บางครั้งหากมีสิ่งใดที่เราไม่รู้ เราก็แค่ต้องถามมันออกไป ถ้าอยากทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ เราก็ต้องกล้าเสี่ยง การเป็นครูที่ดีต้องให้เหตุผลกับคนในการเรียนรู้ ไม่ใช่ยึดถือความคิดของตนเป็นใหญ่ บางครั้งวิธีสอนคนที่ดีที่สุด คือปล่อยให้เขาค้นพบคำตอบด้วยตัวของเขาเอง เวลาเป็นเรื่องที่ต้องบริหารจัดการให้ชัดเจนไม่ต่างจากเงิน เวลาในชีวิตไม่เคยเห็นใจใคร จงใช้เวลาในตอนนี้ของเราให้คุ้มค่ามากที่สุด เพราะถ้ามันผ่านไปแล้ว เราไม่สามารถเอามันกลับคืนมาได้ ไม่ว่าเราจะอยู่ในที่ทำงานหรือความสัมพันธ์ใดๆ เราต้องไม่เอาเปรียบผู้อื่น ถ้าเราได้ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับผู้อื่น มันจะสามารถทำให้เรานั้นเป็นคนที่ดีขึ้นได้ การงานที่เราทำด้วยการลงมือลงแรงที่ทำบนความถูกต้อง ไม่มีงานใดที่เป็นงานที่ต่ำต้อย การเป็นแบบอย่างที่ดีมีค่ามากกว่าคำสอน ก่อนที่เราจะสอนลูกหลานในเรื่องใดก็ตาม ลองหยุดและย้อนมองตัวเองก่อน เพราะคนที่จะให้แรงบันดาลใจกับลูกหลานของเราได้นั้น ไม่ใช่ใครคนไหน แต่ก็คือพ่อแม่ของพวกเขาเอง หน้าที่ของพ่อแม่คือการสนับสนุนให้ลูกพัฒนาความสุขในการใช้ชีวิต และคอยกระตุ้นที่จะทำให้พวกเขาเดินตามความฝันที่พวกเขาเลือกเอง คนที่จะได้รับสิ่งที่ดีที่สุดจากชีวิต คือคนที่ตั้งใจทำในสิ่งที่ดีและไม่ยอมแพ้กับชีวิต ในแต่ละวันจงตัดสินใจว่าเราจะเป็นคนที่เต็มไปด้วยพลังบวก หรือเป็นคนที่เอาแต่หดหู่ไปวันๆ สิ่งสำคัญในการใช้ชีวิตของเราไม่ใช่การรู้ว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร แต่คือการรู้วิธีที่จะใช้ชีวิตให้ดีได้อย่างไร มีผู้คนมากมายที่เสียใจมากที่สุดในตอนบั้นปลายชีวิต ไม่ใช่เพราะว่าเวลาของพวกเขากำลังจะหมดไป แต่เป็นเพราะว่าที่ผ่านมานั้นพวกเขายังไม่ได้ใช้ชีวิตที่ตัวเองต้องการเลยสักครั้ง The Last Lecture ได้ทิ้งความจริงที่เรียบง่ายไว้ว่า เราทุกคนมีเวลาเพียงจำกัด ดังนั้นเราควรใช้มันให้คุ้มค่าที่สุด ด้วยการทำในสิ่งที่รัก ทิ้งความทรงจำดีๆ ที่มีความหมายและมีค่าไว้ให้กับคนรุ่นหลัง และดำเนินชีวิตให้เป็นคนที่ดีในทุกๆวันที่เรากำลังใช้ชีวิตอยู่ ขอบคุณที่ติดตามเรื่องราวดีๆจาก The BookTeller ครับ ทุกๆวันเป็นโอกาสใหม่ในการพัฒนาตนเอง และการก้าวไปข้างหน้า อย่าลืมให้ความสำคัญกับสิ่งที่ทำให้เรามีความสุข และมุ่งมั่นในการทำสิ่งที่ทำให้เราสงบใจ ขอบคุณที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางนี้ แล้วพบกันได้ใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ